ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับวันนี้ทุกประเทศทั่วโลกครับกำลังเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดแล้วก็ประเทศไทยก็น่าเป็นห่วงมากกว่าเพื่อนเลยครับเพราะว่าเรากำลังเจอวิกฤตซ้อนวิกฤต ไวรัสโควิดก็ว่าหนักแล้วนะครับ มันซ้อนทับกับวิกฤตเดิมวิกฤตไวรัสที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจคสช.ที่ยังไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไหร่ แต่วันนี้ครับไวรัสคสช.กำลังพัฒนาตัวเอง และถ้าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นสำเร็จ บ้านเมืองเราจะตกต่ำไปขนาดไหนครับ ผมขอใช้โอกาสนี้ครับอธิบายให้ท่านประธานฟังว่า ความเลวร้ายและความน่ากลัวของไวรัสที่ชื่อรัฐธรรมนูญคสช.สายพันธุ์ไพบูลย์เนี่ยมันเป็นยังไง พรรคพลังประชารัฐครับท่านประธานเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ5ประเด็น13มาตราแต่อย่างที่เพื่อนสมาชิก
พยายาม จิรัฏฐ์พยายามอย่าใช้ถ้อยคำเสียดสีนะครับพยายามหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้มีการประท้วงครับเชิญนะครับ
ท่านรังสิมันต์โรมครับผม แต่อย่างที่เพื่อนสมาชิกท่านรังสิมันต์โรมได้ อภิปรายไปแล้วครับว่าข้อเสนอที่เป็นหัวใจจริงๆของรัฐธรรมนูญคสช.ฉบับ ตัดเศษเนี่ยครับก็คือระบบการเมืองระบบการเลือกตั้งที่ไม่ยอมจะยกเลิกอำนาจของสวในการเลือกนายก เพื่อหวังกินรวบอำนาจต่ออายุให้ระบอบประยุทธ์ต่อไปนี่คือความน่ากลัวของไวรัสประการแรกครับประการที่2นี่เป็นการแก้เพื่อโกงครับท่านประธาน ท่านทราบไหมครับ พวกผมตั้งแต่อนาคตใหม่เนี่ยจนถึงก้าวไกลเราอยู่มา2ปีเราได้ยินตลอดเลยครับว่ามีการแบ่งเค้กกันแบ่งงบประมาณกัน ทั้งที่คุยโม้โอ้อวดว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง แต่ในทางปฏิบัติเราได้ยินจริงๆครับตลอด2ปี และที่พรรคพลังประชารัฐเสนอมาวันนี้โดยเฉพาะมาตรา144กับ185ผมอยากเริ่มที่มาตรา144ที่การแทรกแซงงบประมาณเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเนี่ย ถ้าเราอ่านผ่านๆก็จะเป็นการแก้ให้ระยะเวลาในการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันสั้นลงจาก15วันเหลือ7วัน มันก็ตอบประเด็นที่ว่ากระบวนการยุติธรรมเร็วขึ้นฟังดูดีครับแต่พอไปดูเนื้อในเนี่ยอ้าวทำไมไปแอบตัดบทลงโทษออกหมดเลย อำนาจปปช.ก็ตัดทิ้งหมด สรุปหลักการที่ว่าต้องการให้กระบวนการยุติธรรมมันเร็วขึ้นเนี่ยก็แค่ยกเอามาอ้าง และถึงแม้จะมีบทบัญญัติห้ามอยู่นะครับแต่ถ้ามันไม่มีบทลงโทษนะครับท่านประธานความหมายของมันก็คือถ้าสสหรือสวจะแปลยติเพื่อแทรกแซงงบประมาณเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ก็ทำได้ตราบเท่าที่ไม่มีใครไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้ามีใครไปร้องจริงๆนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจได้แค่ทำให้ยตินั้นมันตกไปเฉยๆ และพอ แก้แบบนี้เนี่ยนะครับผมว่ารัฐมนตรีนี่ยิ้มเลยนะครับ เพราะตัวเองก็มีส่วนในการจัดทำงบประมาณอยู่แล้วไม่ต้องมาคอยพะวงแล้วครับว่าจะมีเพื่อนรัฐมนตรีคนไหนที่มูมามจนเกินเหตุ จนถูกจับได้เพราะถ้าถูกจับได้เป็นเมื่อก่อนเนี่ย ไปกันทั้งครม.นะครับ ก็มาตรา 144 นี่ไม่ใช่เหรอครับที่ท่านชูโรงว่าเป็นพระเอกเป็นแกนหลักของหนังเรื่องรัฐธรรมนูญปราบโกง ท่านพยายามสื่อสารว่าถ้าสสหรือสวไปแปรยติเพื่อผลประโยชน์ตัวเองนะ หมายความว่านี่คือการโกง แล้วนี่จะแก้กฎหมายให้กลับไปทำได้เนี่ยมันก็แปลว่าท่านแก้เพื่อที่ต้องการให้โกงเหรอครับ แค่นั้นแค่นี้ยังไม่ใช่ที่เราต้องกลัวนะครับท่านประธานเพราะเอาจริงๆแล้วเราก็รู้ครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าจะทุจริตคอร์รัปชันจากฝ่ายการเมืองเนี่ยมันต้องมีข้าราชการช่วยด้วย ถ้าข้าราชการไม่ช่วยมันก็โยกงบลำบากเขาก็เลยตัดเอาความผิดของข้าราชการที่เกี่ยวข้องออก นี่มันเจตนาแก้เพื่อโกงกันเป็นขบวนการนะครับท่านประธาน ยังไม่จบครับ ในมาตรา 144 ยังแก้ให้ศาลและองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยสามารถแปรยติเพื่อของงบประมาณ เพิ่มจากกรรมาธิการได้โดยตรง ท่านประธานครับปกติเราแจกกล้วยกันในที่ลับ นี่มันเกินไปนะครับที่ท่านจะแจกกล้วยกันผ่านรัฐธรรมนูญเลย ท่านจะแก้มาตรา 185 ที่ว่าด้วยบทบัญญัติในการไม่ให้สสกับสวเนี่ยไปแทรกแซงการทำงานของพนักงานราชการ ซึ่งเดิมทีมันมีอยู่3วรรคท่านก็มัดรวมเหลือวรรคเดียว แต่พออ่านแล้วอ้าว บางคำมันหายไปครับท่านประธานท่านแอบตัดเรื่องการแทรกแซงการปฏิบัติงานของข้าราชการออกหมดเลย ทีนี้ท่านก็สั่งงานหน่วยงานราชการสบายนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นอีกครับท่านประธานเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดแค่การแทรกแซงการปฏิบัติงานเขาไปตัดเรื่องที่เกี่ยวกับงบประมาณของหน่วยงานต่างๆด้วย เวลางบประมาณมันลงไปเนี่ยนะครับมันลงไปเป็นโครงการ ทีนี้ท่านก็เดินเข้าไปในหน่วยงานแล้วก็บอกว่าเนี่ยท่านเป็นคนแปรยติมานี่คือของท่าน แค่นั้นเองครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยสรุป2มาตรานี้ที่ท่านอ้างว่าจะให้ข้าราชการทำงานง่ายขึ้นกับประเด็นที่บอกจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลือเร็วขึ้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ข้ออ้าง ที่ยกขึ้นมาเพื่อที่จะโกงครับ แล้วพอถูกจับได้นะครับถูกจับไต่ได้เรื่องมาตรา144กับ185ท่านผู้เสนอร่างก็พยายามตีกรรเชียงว่า เอาโทษออกไปมันไม่เป็นไรมันอยู่ในกฎหมายลูกของปปช.อยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่มีใครเชื่อถือปปช.เท่าไหร่ แล้วที่เรื่องมันแดงขึ้นเรื่อยๆจน วุฒิสมาชิกหลายคนบอกว่ารับไม่ได้เนี่ย ท่านก็หงายไพ่ที่คว่ำไว้ครับรับไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลัง มันฟังดูคุ้นๆนะครับแต่ว่าพวกผมไม่ใช่พวกลืมง่ายครับตอนทำประชามติฉบับนี้เนี่ยก็บอกให้รับไปก่อนเนี่ยแหละและคราวนี้ถ้ายังจะเชื่อกันอยู่นะครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง นอกจากจะแก้เพื่อโกงนะครับท่านประธานความน่ากลัวความเลวร้ายของไวรัสที่ชื่อรัฐธรรมนูญคสช.สายพันธุ์เนี้ย ยังมีอีกครับในมาตรา 45 ครับในเรื่องของเสรีภาพของประชาชนในการรวมตัวเพื่อจัดตั้งพรรคการเมือง ดูเผินๆไม่มีอะไรครับ แต่พอมาดูเนื้อหาจริงๆน่ากลัวครับท่านประธาน เพราะท่านมาแอบเพิ่มอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญ ในการเข้ามาวุ่นวายวินิจฉัยว่ามติของพรรคการเมืองเนี่ยมันขัดแย้งกับระบอบการปกครองหรือเปล่า ท่านประธานครับที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีปัญหานะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของผู้มีอำนาจโดยเฉพาะการวินิจฉัยเพื่อกำจัดและขัดขวางพรรคการเมือง องค์กรอิสระแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนับวันยิ่งอิสระจากประชาชน
ขอเตือนอีกครั้งนะครับ วิจารณ์สถาบันภายนอกต้องระมัดระวังครับครับ
นับวันนะครับท่านประธานผมพูดตามข่าวนะครับท่านประธานอิสระจากการตรวจสอบด้วยแล้วก็อิสระจากความรับผิดชอบในการมีอำนาจในการใช้อำนาจ กระทั่งวันนี้ยังมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้รื้อองค์กรอิสระกับศาลมากขึ้นเรื่อยๆแต่วันนี้ครับดันจะมาเพิ่มอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาล้วงลูกกันถึงในพรรคการเมือง ผมว่ามันทำกันเกินไปครับถ้ารัฐสภาไม่ยับยั้งไวรัสตัวนี้ไว้ได้นะครับ ผมว่าต่อไปพรรคผมก็กลายเป็นค่ายเพลงครับนักร้องนี่มาสมัครสมาชิกกันเต็ม และถ้าเกิดว่าพรรคผมจะแก้มาตรา112มีมติท่านก็จะขัดขวางด้วยการไปร้องว่าขัดกับระบอบการปกครองอย่างนั้นเหรอครับ ทำไมครับเครื่องมือในการทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามของท่านที่มีอยู่มันไม่เพียงพอเหรอครับ คือมันไม่เหมือนกระดาษทิชชู่นะครับที่ใช้แล้วทิ้งต้องหามาเพิ่มทุกปีทุกปีเนี่ย คือผมว่ามันน่าเกลียดเกินไปครับท่านประธาน อันนี้แหละครับคือความน่ากลัวของไวรัสที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญคสช.สายพันธุ์ใหม่ ผมสรุปนะครับอย่างแรกคือแก้ระบบเลือกตั้ง ไม่ต้องยกเลิกสวต่ออำนาจให้ระบอบประยุทธ์อย่างที่สองคือแก้เพื่อที่จะโกง อย่างที่สามคือแอบเพิ่มอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญ จริงๆแล้วร่างอื่นๆเนี่ยที่เสนอมาก็มีดีๆเยอะครับไม่ว่าจะสวัสดิการทั่วหน้าสิทธิประกันตัวเสรีภาพในการแสดงออกไม่ให้ศาลยอมรับการทำรัฐประหารแล้วก็อีกมากมายเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยครับแต่ผมต้องขออนุญาตพูดตรงๆครับด้วยความเคารพ ว่านอกเหนือจากมาตราที่เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งแล้วยอมรับเถอะครับว่านอกนั้นนะพวกท่านก็แค่เสนอกันมาแก้เขิน เพราะท่านก็รู้ว่าต่อให้เขียนลงไปในรัฐธรรมนูญมันก็ใช่ว่าจะเป็นรูปธรรมได้ถ้าโครงสร้างอำนาจประเทศมันเป็นแบบนี้ คำถวายสัตย์นายกเนี่ยนะครับ ก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญครับ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญครับ ที่มันรูปธรรมมันไม่เกิดก็เพราะโครงสร้างอำนาจมันไม่เป็นประชาธิปไตยอำนาจประชาชนมันถูกดึงไปอยู่ที่สวส่วนหนึ่ง นโยบายของพวกท่านเนี่ยนะครับถ้าทำได้เนี่ย มันก็ทำได้แค่เป็นตัวหนังสือในกระดาษอยู่ดีมันไม่มีทางทำได้จริงหรอกครับแบบที่สัญญาเอาไว้กับประชาชนนะครับหากเรายังออกจากการควบคุมของกลุ่มอำนาจกลุ่มนี้ไม่ได้เนี่ยท่านไม่มีทางให้มันเห็นมันเป็นรูปธรรมผมเลยขอเสนอทางออกของวิกฤตโรค ไวรัสรัฐธรรมนูญคสช.สายพันธุ์ใหม่นี้ครับว่าเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีน2เข็มเข็มแรกครับแก้ไขมาตรา272ให้สำเร็จเอาสวออกจากการเมืองไทยครับเพื่ออิสระในการดำเนินนโยบายที่พวกพรรคการเมืองเนี่ยสัญญากับประชาชนไว้ให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆ เนี่ยแหละ ประชาชนถึงจะได้ประโยชน์ และผมก็ไม่ต้องมาทนฟังเสียงโอดครวญว่าทำอะไรผิดจะมาปิดสวิตช์ทำไม คือ ผมก็เริ่มฟังแล้วเบื่อนะครับคือถ้าวันไหนที่อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมันกลับมาอยู่ในมือประชาชนจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์ครับ ผมจะโละออกให้หมดเลย เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆครับว่าเรามีสวไว้ทำไม ท่านทราบไหมครับยุทธศาสตร์ชาติกับแผนปฏิรูปเนี่ย ผลงานมันย่ำแย่สุดๆอยู่แล้วต่ำเตี้ยจนน่าเกลียดเลยแหละเสียงกลด่าทั้งประเทศว่าไร้สาระเป็นอุปสรรค แต่ที่เขาจำเป็นต้องเก็บเอาไว้ไม่ยอมยกเลิกเนี่ยไม่ใช่แค่เขาต้องการเอาไว้เพื่อควบคุมฝ่ายบริหารนะครับ แต่เขามียุทธศาสตร์ชาติกับแผนปฏิรูปประเทศเอาไว้ให้ที่เป็นที่ลงของสวมันทำให้วุฒิสมาชิกดูมีพันธกิจดูมีเป้าหมายทำให้รู้สึกว่าสำคัญผมพูดง่ายๆเลย ให้วุฒิสมาชิกดูมีงานทำเพราะว่าพันธกิจมันซ้ำซ้อนกับองค์กรอื่นหมดแล้ว ท่านจำได้ไหมครับเมื่อไม่นานมานี้ที่ประชุมวุฒิสภาท่านพลเอกประยุทธ์ถามวุฒิสมาชิกทุกคนว่าใครไม่ไว้ใจผมยกมือขึ้น เงียบกริบ นั่งหัวเราะกันแหะ คือนี่ไงครับข้อพิสูจน์ที่ชัดที่สุดว่าทำไมวุฒิสภาถึงไม่มีความจำเป็นกับประเทศนี้ จะกลั่นกรองกฎหมายยังไงครับจะตรวจสอบถ่วงดุลยังไงครับถ้าไว้ใจเขา
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
100% แบบนี้
ท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับ ครับผมครับประท้วงเชิญนะฮะ
ครับ เรียนท่านประธานครับผมประท้วงผู้อภิปรายครับใน ข้อที่45คือ พูด กระทบใส่ร้ายผู้อื่น เขาไม่ได้เห็นภาพจริงนะว่าวันนั้นท่านนายก พูดแล้วมีคนพูดอะไรอยู่ในสภาแต่เขาไปเชื่อข่าวครับท่านประธาน ดังนั้นผมขอให้เขาถอนซะฮะ
คือ <coughs> ที่จริงก็เป็นเรื่องที่วิจารณ์สวในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าผมเห็นด้วยว่าถ้อยคำเนี่ยเสียดสีไม่ต้องถอนนะครับแต่ว่า
ท่านประธานครับ ผมคิดว่าผมดูถ่ายทอดสดอยู่นะครับวันนั้น ผมวิจารณ์องค์กรครับท่านประธานผมไม่ได้วิจารณ์ตัวบุคคลและมันเป็นข้อเท็จจริง
ผมเตือน นะ อาจารย์ครับผมเตือนอย่า
ได้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมนะครับเตือนไว้เพราะว่าวิจารณ์ก็เป็น
ครับผม
ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ควรจะเป็นแบบอย่าง อย่าไปใช้ถ้อยคำที่เสียดสีโดยไม่จำเป็นนะครับแต่อนุญาตว่าไปวิจารณ์ว่า ไปให้ความเห็นว่าควรจะแก้รัฐธรรมนูญโดยไม่ให้มีวุฒิไม่เป็นไรครับแต่ใช้ถ้อยคำให้เหมาะสมครับครับเชิญนะครับ
ครับคือผมต้องพยายามที่จะอธิบายให้เห็นภาพครับว่าความสำคัญคืออะไรไม่เป็นไรครับท่านประธานผมเข้าใจท่านสวทุกท่านครับเพราะว่าจริงๆท่านประยุทธ์คงไม่ได้ถามว่ามีใครไว้ใจไม่ไว้ใจผมไหมหรอกแต่จริงๆน่าจะถามว่ามีใครกล้าไม่ไว้ใจผมไหมต่างหาก แล้วก็ข้ออ้างที่ ท่านใช้คว่ำ รัฐธรรมนูญร่างแก้รัฐธรรมนูญเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมยังจำแม่นมากรวมถึงครั้งนี้ก็ยังอ้างกันอยู่คือผมต้องพูดนะครับไม่งั้นมันจะ เหตุผลในบ้านเมืองเรามันจะไม่เหลือแล้วนะครับ คือท่านอ้างสถาบันหลักของชาติท่านบอกว่าห้ามแตะต้องเด็ดขาด โดยเฉพาะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จริงๆแล้วปกติผมก็จะทำเป็นหูทวนลมนะครับปกติถ้าท่านอ้างประชาชนเมื่อไหร่เนี่ยผมถึงจะรู้สึกว่ามันมีไอ้นี่ขึ้นมาแต่ว่าต้องอธิบายครับว่า การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับมันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศชาติจะแก้ข้อไหนกระทบชาติทั้งนั้นแหละครับ จะทำยังไงครับให้ไม่กระทบชาติ และศาสนาอะไรครับ พุทธซิกอิสลามฮินดู พันธมิตรหมวกฟางครับศาสนาอะไรครับและอันสุดท้ายคือพระมหากษัตริย์ พวกท่านจำไม่ได้เลยครับสนช.ของพวกท่านนั่นแหละชุดเดียวกับท่านนั่นแหละที่ตอนนี้มาเป็นสวอยู่เนี่ย ท่านแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี58เพื่อเปิดทางให้พลเอกประยุทธ์ไปแก้รัฐธรรมนูญในหมวดที่2หมวดพระมหากษัตริย์หลังจากทำประชามติไปแล้วด้วยนะครับ ท่านจำไม่ได้ใช่ไหมครับ3วาระรวดผมยังจำได้นะครับ ทำไมท่านกระทบได้ทำไมท่านแตะต้องได้ เหตุผลอยู่ไหนครับ แล้วผมขอร้องจริงๆครับท่านอย่าอ้างประชาชน อันนี้ผมขอร้องจริงๆเพราะว่า ท่านน่าจะอายผมบ้างครับเพราะผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ท่านควรจะ ไม่ควรจะอ้างแบบนี้ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับท่านประธานนี่เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ กับประเทศถ้าเราไม่ยกเลิกมาตรา272เพราะว่าการเอาอำนาจเลือกนายกของสวออกเนี่ยจะทำให้รัฐบาล สะท้อนความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง และมีแต่รัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาแหละครับที่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ทำงานให้ประชาชนไม่ว่าจะยังไงเขาก็ให้เกียรติประชาชนไม่ว่าจะยังไงเขาก็จงรักภักดีกับประชาชน ที่เขาเลือกเขามาเนี่ยแหละครับคือวัคซีนเข็มแรก และเข็มแรกไม่พอนะครับท่านประธานเพราะมันแค่กันตายครับไม่ได้กันติดถ้าจะให้กันติดเนี่ยต้องมีเข็มที่2คือการจัดทำประชามติเพราะฉะนั้นผมขอยืนยันตรงนี้ครับว่าการป้องกันไม่ให้ ประเทศต้องเผชิญกับวิกฤตไวรัสที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญคสช.สายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับคือการทำลายโรคอุบาทนี้ให้ได้ ในรัฐสภาและเพื่อให้ประเทศชาติกลับมาเป็นปกติอีกครั้งนะครับเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเข็มแรกคือการแก้ไขมาตรา 272 ตัดไส้ติ่งทิ้งให้หมดและตามด้วยเข็มที่2จัดทำประชามติเพื่อให้เกิดการแก้ไขมาตรา 256 ที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งสสรเพื่อมาทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างแท้จริงสักที ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ <coughs> ประเด็นใดที่วุฒิสมาชิกเห็นว่ากระทบนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ครับ